สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลอตเตอรี่ พารวยนะคะ คำเตือน ข้อมูลที่เฮากำลังแสดงอยู่นี้เป็นเพียงการแนะแนวทางนะคะ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล การถูกหวยนะคะ หรือว่าการรวยด้วยหวย กะเป็นเพียงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ที่มาของตัวเลขเหล่านี้มาจากหลายหม่องหลายสถานที่นะคะ ทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ อย่าลืม แหล่งที่มาทุกๆอย่างเหล่านี้ล้วนมีความเสี่ยงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทุกๆการตัดสินใจขึ้นอยู่กับตัวของ เอฟ ซี เองนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อการแนะแนวให้เท่านั้นนะคะ เข้ามาต่อกันที่เจ็ดเซียนนะคะ เจ็ดเซียน อ่า เริ่มต้นอันแรกตรงนี้นะคะ นางฟ้าหลักเดียวคือเก่า บ่ว่าสิเป็นเก่าบนเก่าล่างนะคะ บ่ว่าสิเป็นหลักหน่วยหลักสิบเนาะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวงวดที่แล้วให้หกมาตัวเดียว อ่า งวดนี้ให้เก้า ถัดกันลงมานี้ เป็นคิดจากหวยสดพารวยนะคะ เป็นรูปนกอินทรีตรงนี้ให้สามหลัก หลักสามหลักสี่หลักห้าเพิ่นเน้นบน ตามแบบตามสไตล์เฮาก็อย่าลืมบนล่างนะคะเฮ็ดให้มันเท่ากัน ตัวใดที่ออกแล้วให้ความสำคัญหน่อยลงนิดนึง ตัวใดบ่ทันออกก็ให้ความสำคัญหลายขึ้นนิดนึงนะคะ งวดที่แล้วตัวนี้ก็ออกนะ ถัดกันมาอีกคือกุหลาบแดง เน้นล่าง เน้นล่างนะคะ ตรงนี้ก็ออกงวดที่แล้ว แต่ออกเป็นบน งวดที่แล้วออกเป็นบน เพราะฉะนั้นการที่เราเฮ็ดบนล่าง โอกาสเราได้สองเด้งก็มีหลายนะคะ โอกาสที่มันสิเสียก็มีน้อย แต่ถัดกันมาตรงนี้ นี่ก็นางฟ้าคือกัน งวดนี้ก็ให้เก้าชนกันนะ แต่งวดที่แล้วตรงนี้ให้หลักสี่หลุด แต่ถ้าเป็นดวงวันนี้ ดวงวันนี้ แต่ว่างวดวันที่สิบหก หลักตรงนี้เข้าตลอดนะ ถึงสิเป็นสี่หลัก บางครั้งเข้าหลักเดียว บางครั้งสองหลัก ตรงนี้ก็บ่เคยพลาดนะคะ แต่ว่าอย่าลืมตรงนี้ ตั้งแต่ยายเฮ็ดคลิปมาเนาะ ก็นานพอสมควรแล้ว สิหลุดครั้งหนึ่งอยู่ตรงนี้ หลุดแค่ครั้งเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นจุดสำคัญใหญ่ๆนะคะ นี่จุดที่หนึ่ง แต่ก็อีกจุดที่หนึ่ง อันนี้ความคิดยายยายอยากแนะนำนะคะ หนึ่งจุดนี้หนึ่งจุดนี้นะคะ อันนี้ก็พินิจพิจารณาเอาเอง นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเบิ่งอีก ข้างหลังเนาะ ข้างหลังนี่ไฮไลท์แห้งก็คือเก้า มีเก้ามีศูนย์แล้วก็มีสี่ สามหลักแค่นี้เนาะ มีเก้ามีศูนย์มีสี่ นะคะ สามหลัก สามหลัก สามหลักเน้นๆสามหลักแข็งๆ เดี๋ยวเรามาเบิ่งจุดสำคัญมัน จุดสำคัญมันนะคะ มันก็สิมี หนึ่งนี้ หนึ่งตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่งตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นยายเบิ่ง ยายสิเบิ่ง อย่าลืมตรงนี้ นะคะอย่าลืมตรงนี้เป็นเด็ดขาด ออกทั้งปี ถ้าเป็นเลขคู่ก็สิเป็นศูนย์สองหกเลขคี่ก็สิเป็นหนึ่งห้าเจ็ด ที่ว่าโอกาสมาหนึ่งโต แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหลายๆครั้งที่ผ่านมาบางครั้งก็มาสองโตบางครั้งก็มาสามโตนะคะบ่ว่าสิเป็น บนเป็นล่าง แล้วก็อีกจุดหนึ่งสำคัญคือตรงนี้ ศูนย์สี่เจ็ดเก้า ตรงนี้ก็สำคัญคือกันนะคะเพราะว่าตรงนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ออกตรงนี้แต่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิมาหลักใดเนาะ นะคะ จุดถัดมาคือตรงนี้ หลักสามหลักสี่หลักห้า ถัดกันมานี่คือหลักศูนย์หลักหนึ่งหลักสอง นะคะทุกจุดนี้สำคัญหมดเลย แต่ว่าอย่าลืมตรงนี้ก็แล้วกัน นะคะหลักศูนย์หลักสองหลักหกหลักหนึ่งหลักห้าหลักเจ็ด อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์มานะคะ แล้วก็จุดหนึ่งตรงนี้ สำคัญสำคัญ เก้านี้ก็ชนกับ นางฟ้าเมื่อกี้ที่ให้มาหลักเดียว แล้วอีกอย่างอันนี้ความคิดของยาย เขาให้มาหลักเก้าหลักเดียวเนาะ เมื่อกี้ ที่เขาเริ่มคลิปเลย หลักเก้า เป็นไปได้บ่ที่เก้าสิมาจับคู่กับหกโตนี่นะคะ เป็นเก้าศูนย์เก้าสองเก้าหกเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ด ก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งนะคะ อันนี้อีกเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ยายอยากแนะนำให้ พินิจพิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นะคะ เดี๋ยวยายสิมาลงคลิปต่อไปให้ นะคะ